ยังคะ โอ้พระเจ้าค่ะหลงเงาะ
มาชมสวนละอองครับวันนี้
เครื่องมาแต่ไรทุเรียน
มากันหลายคน
พักกันมาแต่สั้นมาน
เอาข้าวมาทีเอา
เอาไหมล่ะจะซื้อไหมล่ะ
ไม่เอา
ที่บ้านมี
เรากินไม่ได้เรา
ไอ้ปุ้ยมันซื้อไปส่ง
มันหวานกินไม่ได้
อันอันจู ที่ไม่แน่ปรึกษา พอตุยค่ะ
โอ้ งามนะนี่ งามมากต้นตะไคร้นี่มันมีระบบน้ำเลยนะมันเลยงามเนาะ ระบบน้ำมันมี สวนละอองครับหนาแน่นไว้ด้วยไม้หลายหลายพัน มีระบบน้ำเรียบร้อยแล้วก็ถึงงาม นี่ ต้นอะไรนี่ ต้น ส้มต้น มะกรูด นะ ฝรั่งติดทุกต้นเลยเพราะระบบน้ำก็ดีแล้ว มีระบบ
น้ำหยด
น้ำหยดบายๆเลย อีกอีกสักพักหนึ่งก็จะจะดูดูงามแล้วแต่แต่ต้นไม้ใหญ่แกไม่ค่อยมีเท่าไหร่ ต้องมีต้นไม้ใหญ่เพิ่มข้างๆมีร่มเงาใช่
มีร่มเงา ไม้ใหญ่เพื่อนก็
ต้องมีร่มเงาเป็นช่วงๆนะ เดี๋ยวนี้พอพอหน้าแล้งมันจะสู้ไม่ไหว
ใช่
พอถึงมีถึงมีแดดก็จะสู้ไม่ไหว นี่นี่ต้นนี้ต้นนี้เอามาจากบ้านผมนี่ เนี่ยผมให้มานี่ มะพร้าวนะลูกเหลืองๆอ่ะ นี่เอามาจากที่บ้าน
เรียกว่ามะพร้าวไฟ
มะพร้าวไฟต้นสีเหลือง ลูกออกเหลือง
เออมะพร้าวไฟ
แล้วไม่ไม่ไม่โตนะต้นไม่สูงเท่าไหร่ก็เป็นแล้ว พอมันสูงขึ้นมาอีกนิดก็เป็นแล้ว เขาก็พัฒนาไปเร็ว พอออกมาจากการทำงานประจำแล้วมา ทำรั้ว ทำรั้วจนสุดนุ่นรอบรั้วมีรั้วรอบหมดเลย กั้นตาข่ายไปรอบ ตรงนี้ก็จะทำนา สันนี้ก็จะปลูกต้นไม้ อืมนี่นี่นี่ต้นนี้มั้งเฮ้ย มีสองต้น ต้นไหนอ่ะต้นต้นนี้บ่
ต้นนี้เหรอของอาจารย์
เออไม่ใช่ต้นโน้นนะ
ต้นนี้มันของใครไม่รู้ของน่าจะของน้องเอามาให้
ต้นนี้มันน่ามาเป็นมะพร้าว
ต้นนี้ไม่รู้ใครเอามาให้จำไม่ได้
ต้นเตี้ยเหมือนกัน
แต่ว่าเป็นมะพร้าวมะพร้าวกะทิ
มะพร้าวใหญ่
มะพร้าวใหญ่ไม่รู้ใครเอามาให้
ใช่ อันนี้จะดูว่า
ปลูกนั่น
นี่มะพร้าวต้นเหลืองเอามาจากบ้านนี่ต้นนี้ผมเอามาให้
บักงอบักทูบักทุเรียน บักกล้องกองก็ไม่ดูน
อีกหน่อยก็เป็นแล้ว
ต้นมะงอมาบางหัน เขายี่สิบปีแล้ว
โอ้ย อันนี้ก็เริ่มปลูก
หืม
ต้องพุทธกับที่เกิดเนี่ยเขาจะ
เนี่ยแกทำนาตรงนี้
ให้เฮ็ดดำหน้าบาด
แกทำนาตรงนี้แล้วบนคันนี้แกปลูกต้นไม้ อันนี้ต้นอะไรอ่ะ เขาจะมีระบบน้ำรอบเลยครับ นี่แบบนี้ มีระบบน้ำรอบเลย นี่ พอถึงจะรถก็เปิดตรงนี้น้ำก็จะไหล นั่น อันนี้ต้นขนุน
คุณบักม่วงบักม่วงต้นน้ำหุ่นไหล
ไหนอะ
นี่ต้นม่อนยายนวลเนี่ยนี่มันบ่ทันได้เกิด
ไหนน้ำอ่ะ อ๋อยังไม่เปิดระบบใหญ่
เดี๋ยวกะทิ
ยังไม่เปิดระบบใหญ่น้ำเลยยังไม่มา นี่ครับมีระบบน้ำ มีระบบน้ำไปทั่ว ไอ้มีต้นมะขาม ต้นบักมี่ อันนี้อะไรลำไยเหรอ อันนี้ต้นอะไร อืม โอ้ทำเป็นคันแบบนี้ก็ดีอ่ะเพราะว่ามัน ได้ปลูกต้นไม้ที่สัน แล้วรถก็สามารถเข้ามาได้ ใช้รถยนต์ไม่ได้แต่เราใช้มอเตอร์ไซค์นี่ได้ กำลังปีหน้าสงสัยจะ สวยแล้วครับมันจะขึ้น นี่ครับ เดินเดินได้รอบด้วย ลงต้นไม้หมดแล้ว อันนี้ต้นอะไร อันนี้ต้น ไม่รู้ต้นอะไร ก็ปลูกต้นไม้เต็มหมดแล้วเร็วมาก ปลูกให้ชิดอีก น่าจะชิดอีก เพราะมันเป็นต้นไม้ไม่ไม่น่าจะสูงเท่าไหร่ เสียดายที่ดินตรงว่าง อันนี้ต้น ละมุด
อันนี้บักเขียบนี่ซื้อมาจากโคราชมันไม่พันไหลมาเลย มันว่าท่านได้เกิดแล้วว่ะ
เดินดูไปรอบๆสวนแล้วครับ
พร้าวน้ำหอมซื้อก็มี
ครับเดินมาทางอีกฝั่งหนึ่งก็
ร่องจะต้นหนึ่ง
มีมะพร้าว
ทุเรียนต้นนี้เราซื้อเท่าไหร่ร้อยห้าสิบ
ทุเรียน
แต่ว่าใครอยู่เพิ่นเดินระบบน้ำ
เนี่ยเราเห็นระบบน้ำ
มะพร้าวงามแล้วนี่
ระบบน้ำเบิดเพิ่นก็สำบายเพิ่นก็ปลูกได้นะ
เปิดระบบน้ำ
บ่คือยายตึงได้หาบนรถเอา
มะพร้าวทุเรียนมังคุดนี่มังคุด
นี่ต้นกล้วยแล้วก็ไปซื้อมา
โอ้มะพร้าวหลายต้นฝั่งนี้มีมะพร้าวหลายต้น
ของที่เพิ่นอยากเฮ็ดอยู่พี่พรน่ะ
มีมะพร้าว
เราเฮ็ดอยู่จังสันเขาเราคอยลงมาไปนั่งนู่น
อันนี้ อันนี้ลองกองลองลองกองนะนี่ ลองกองหรือลังสาดน่าจะเป็นลองกองมากกว่า แถวนี้ลังสาดก็ไม่นิยม โอ้มะพร้าวต้นนี้ รอดแล้ว อันนี้เงาะ มะพร้าว อ๋อโซนนี้จะเป็นมะพร้าวกับ ไม้ผล ฝั่งนู้นจะเป็นไม้ผลเหมือนกันแต่ว่าน้อยกว่า ม่วง งามนะนี่ ใส่ปุ๋ยแล้วงาม อันนี้มะม่วง อันอันนี้ไอ้นั่นอันนี้ไอ้ มะปราง
มะปรางใช่ต้นนั้นมะปรางค่ะ
มะปรางหวาน งามแล้วครับ ทำเป็นสันแบบนี้ ปลูก ผลไม้ขึ้นมานี่ ถ้าเรามีน้ำแล้วก็ดูแล ดีใส่ปุ๋ยนี่ก็
ไว้มันสั่นพยามันตายตอน
ไม่กี่ปีก็จะร่มรื่น
เอาไปอนุบาลไว้บ้าน
นี่
กาว่ามัน
มีทั้งมะม่วงมะม่วงหลายต้น ดูแลดีครับ
มาน้ำพอสอง
ไหน
นี่เลยเล็บมือนางพอให้ออกกันจำ
เล็บมือนาง
ได้อยู่
เออ
พอเอาอันนอนในนอน
เล็บมือนางถ้าอยู่ที่แบบนี้มันไม่ค่อยเท่าไหร่หรอก
มันต้องอยู่ที่น้ำ
ที่ชื้นๆชอบ
เป็นอยู่หรอกฝนจะมาอยู่
เออ แต่ว่ามันรอดอยู่หรอกเพราะมันมีน้ำ
แอน
โอ้เล็บมือนางเล็บมือนาง
ไม่อันนี้ไม่ใช่อันนี้ธรรมดา
ไม่ใช่นี่นี่ต้นหนึ่ง
นี่กำลังสีใหญ่
อืม อันนี้กล้วยน้ำว้า
อยู่ทางน้ำเนาะ
โอ้ยก้าวหน้าไปเยอะเลย
แล้วก็เอาใส่แล้วเราก็ปล่อยลงไป
โอเคอยู่นะ
ก้าวหน้าไปเยอะ
อีกสองสามปีก็จะร่มครึ้มละเพราะต้นไม้มันขึ้นใหญ่
ก็ออกมาได้สามเดือนสี่เดือนแล้วเราก็ลุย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 
อืม ลุยเลย
โอ้นี่ยอดเยี่ยมมาก
นี่ทางนี้ก็ทำให้เดินได้อองนี่
นี่แหละที่ปล่อย
อืม
รอบนี่
น้ำแม่นอันนี้ก็เดินได้อยู่เขาก็เดินได้อยู่เขาเขาเดินมา
รอบเดินได้
หมักต้องนี่ก็งามแล้วหมักต้องนี่
รดน้ำแต่เขาว่าหญ้ามันหลายเลยเพิ่นพาเพิ่น
หมักม่วงงามแล้ว
อืม
เดี๋ยวเราหัวอยู่บักที่ดากระดาษ
สองสามปีก็จะร่มละร่มครึ้มแล้วพอต้นไม้พวกนี้ใหญ่ขึ้นมาหมด อันนี้ต้นมังคุด มังคุด
มังคุดเอามาที่ศรีสะเกษอันน้องนั่นเอาให้ก็เลยได้มาปลูก
เออ มีผลไม้เยอะเลย
นี่มะพร้าวน้ำหอมน้องชายเอาให้
เออ
นี่น้ำหอมน้องชายนี่เด็กของพอมะพร้าวไฟนี่
นี่ เบาไฟ
พอให้มะพร้าวไฟนั่น
สวย อืมสวย เอาเพิ่มอีกทีม ต้นมันไม่กินที่เท่าไหร่หรอก อืมรอดแล้วมะพร้าวไฟ ครับ งดงามมากในการวางผังและปลูกผลไม้
อายุ
อีกสักสามปี
อายุสวเท่านี้ก็ได้แต่มองดู
อ่าใช่ เราทำไม่รอดแล้วดิ
อย่าไปคิด
เอ้า สวแล้วเหรอคะ
อย่าไปคิด
ครับ
มันเมื่อยเด้อสิไปเฮ็ดมันเมื่อยนะ
สวยอยู่ครับ นั่น
มัน
อีกสองสามปีถึงห้าปีจะร่มครึ้มไปด้วยผลไม้ครับ
เรา เราต้องไปชื่นชมสวนเพื่อนนะอาจารย์ ให้เขาปลูกเขาทำได้
เราให้กำลังใจให้กำลังใจให้กำลังใจ
เออ แต่จับบักจอบ
ขอให้ประสบความสำเร็จ
เมื่อยปวดเจ็บ
ขอให้ประสบความสำเร็จ
เบิดแล้วมันเบิด ดูทำได้ก็ก็แก้หน่อยได้ได้
มัน
แต่จะจะมา
นี่ เดี๋ยวปิดก่อน หมด